สวัสดีครับ Bible Talk กับ อ.โปร ครั้งนี้ให้ชื่อเรื่องว่าสว่างก็ไม่สะดุดนะครับ เมื่อเราสว่างหมายพระเยซูกำลังพูดถึงตะเกียงที่ส่องสว่างในความมืดเราก็จะไม่สะดุดนะครับ ในมาระโกบทที่ สี่ ข้อ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสาม โดยเฉพาะข้อ ยี่สิบเอ็ด บอกว่า แล้วพระเยซูตรัสกับเขาว่าเขาเอาตะเกียงสำหรับตั้งไว้ใต้ถังใต้เตียงนอนหรือ และไม่ใช่สำหรับตั้งไว้บนเชิงตะเกียงดอกหรือนะฮะพระเยซูบอกว่ามีใครอะที่เอาตะเกียงไปซ่อนไว้อย่างนั้น เพราะจุดประสงค์ของตะเกียงมันตั้งไว้ที่เชิงตะเกียงเพื่อให้ความสว่างนะครับ ก่อนที่พระเยซูจะพูดเรื่องนี้พระองค์ได้ตรัสอุปมาเรื่องหนึ่งเรื่องการหว่านเมล็ดพืช พระเยซูกำลังให้ความสำคัญเกี่ยวกับพระวจนะของพระเจ้าในชีวิตของเรา ก็คือว่าเราจะไม่สามารถเกิดผลอะไรได้ ถ้าเราไม่หว่านพระวจนะเข้ามาในชีวิตของเราในชีวิตของเราเรื่อยๆนะครับ เหมือนพระเยซูเปรียบเทียบเหมือนชาวนา เขาจะไม่มีสิทธิ์เก็บเกี่ยว ถ้าเขาไม่ได้หว่านเมล็ดพืช พระเยซูกล่าวเรื่องตะเกียงก็เช่นเดียวว่า ตะเกียงก็จำเป็นจะต้องไม่ใช่เอาไปไว้ใต้ถังหรือใต้เตียงนอน แต่ต้องมาตั้งที่เชิงตะเกียง เพราะจุดประสงค์ของตะเกียงมันคือส่องสว่างให้ทั่วนะฮะ ซึ่งเป็นสิ่งที่พระเยซูกำลังให้ความสำคัญอย่างต่อเนื่องของพระวจนะของพระเจ้านั่นเองนะครับ ดาวิดกล่าวในครั้งหนึ่งในสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสิบเก้าข้อหนึ่งร้อยห้าที่เรารู้จักกันดีว่าพระวจนะของพระเจ้าเป็นโคมส่องเท้าและเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพเจ้านะเพื่อว่าเขาจะไม่สะดุดแล้วก็เป็นมีทิศทางที่ถูกต้องในการเดินทาง พระเยซูก็กำลังจะสื่อสารเรื่องนี้ก็คือว่าพระวจนะของพระเจ้าสามารถที่เป็นเหมือนกับความสว่างที่ส่องเข้าไปในทุกๆสถานการณ์ของชีวิตของเราได้ ถ้าปราศจากความส่องสว่างแห่งพระวจนะของพระเจ้า ชีวิตของเราอาจจะรุ่มดอนดอนหรือล้มกลิ้งลงอยู่ในความมืดก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ และวัตถุประสงค์ของความสว่างก็เพื่ออะไรล่ะ ก็เพื่อให้มันสว่างในความมืดนั่นเองนะครับ ทำไมเราจึงเห็นบางคนในพระคัมภีร์ที่พระเยซูบอกว่าเอาไปไว้ใต้นู่นใต้นี้ พูดดูเหมือนตลกนะครับ แต่หลายครั้งเราก็อาจจะเป็นอย่างนั้นที่พระเจ้าทรงโปรดให้ความสว่างแก่เราพระวจนะของเรา และเราก็ไม่ได้สนใจเหมือนกันนะครับ กี่ครั้งแล้วที่เราทำแบบนี้ หรือว่าเราละเลยพระวจนะของพระเจ้า เพราะเหตุที่บอกว่าเรายุ่งเหยิงกับชีวิตประจำวันเรามากเกินไป เราจึงไม่ค่อยได้สนใจให้ตะเกียงนั้นส่องแก่ชีวิตของเรา จึงทำให้เราตลอดทั้งวันนั้นมีสิทธิ์ที่จะสะดุดเรื่องนั้นเรื่องนี้เต็มไปหมดในชีวิตของเรา เราจึงไม่ดำเนินชีวิตกับพระเจ้าดูเหมือนไม่ค่อย smooth นะครับ ถ้าหากเราไม่ให้อิทธิพลของพระวจนะของพระเจ้าหรือความสว่างของพระเจ้าเข้ามาในชีวิตของเราอย่างเพียงพอ อาจจะเป็นไปได้ว่าเราก็จะไม่สามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างได้อย่างดีได้เลย มันจำเป็นเหมือนกับเขาว่าความสว่างในความมืดนั่นแหละ ความสว่างท่ามกลางความมืดสามารถทำให้เราปฏิบัติหน้าที่ได้เหมือนกลางวันฉันใด ชีวิตของเราก็เช่นเดียวกัน เราก็จำเป็นต้องมีพระวจนะเป็นความสว่างให้กับเราดำเนินในท่ามกลางในโลกแห่งความมืดทึบหรือความบาปอย่างนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ และพระคัมภีร์ได้กล่าวต่อไปว่าหัวใจของเราก็คือเชิงตะเกียงที่ตั้งของพระวจนะของพระเจ้าให้ส่องสว่างกับชีวิตของเรา เมื่อ เราใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้าอยู่เป็นประจำจะไม่มีสิ่งใดที่ปิดซ่อนเราแต่จะประจักษ์แจ้งพระคัมภีร์บอกงั้นนะผ่านความสว่างแห่งพระวจนะของพระเจ้าเพื่อเราดูจากบทนี้บทที่สี่ข้อยี่สิบสองนี่บอกว่าเพราะว่าไม่มีสิ่งใดเลยที่ซ่อนไว้และจะไม่ปรากฏแจ้งและไม่มีสิ่งใดที่ปิดบังไว้ซึ่งจะไม่แพร่งพราย วันนี้พี่น้องที่รักครับพระวจนะเป็นความสว่างที่ส่องเข้ามาในหัวใจของเราเมื่อเรามีพระวจนะที่เป็นความสว่างเราจะมองเห็นทุกๆที่ที่เราไปทุกๆอย่างที่เราคิดทุกๆอย่างที่เราทำนั่นแหละพระคัมภีร์ได้บอกว่าเราจะไปเดินไปสู่ความสำเร็จไม่ได้ล้มลุกคลุกคลานในชีวิตของเราหนุนน้ำใจพี่น้องนะครับให้ใคร่ครวญพระวจนะอยู่เสมอแล้วเราจะเห็นความสว่างในทุกๆสิ่งที่เราคิดเราทำในวันนี้และวันพรุ่งนี้ที่จะมาถึงด้วยเช่นเดียวกันหนุนน้ำใจพี่น้องสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ